รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเป่าซิลเวอร์นาโน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Everything Jingle Bell
รายการที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาของคุณผู้หญิงให้ดูพิเศษมากขึ้น แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษนะคะสำหรับคุณแม่ด้วย
ค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญที่เป็นคุณแม่มาในรายการ
อ้าว เป็นดาราคุณแม่ใช่ไหมคะ
เป็นคุณหมอ
อ๋อ
ตายแล้วทำไมเดี๋ยวนี้คุณหมอสวยมากสวยแบบสวยแรงแซงดารามาก
ใช่แล้ว ที่สำคัญหน้าเด็กมาก
เขิน
ๆเออ
สวัสดีก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ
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 คุณหมออ้อ หน้าเด็กใช่ไหมคะหญิง
ค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อไม่ใช่แค่หน้าเด็กผิวดีหุ่นดีเป๊ะปังอลังเวอร์ต่างกับคนที่ไม่เคยผ่านการมีลูกและดูแลตัวเองอย่างดี
แย้ เออ อย่ามันกระแทกสองคนนะ
กระแทกสองคน
มันจิ้งปึ๊กปึ๊กมานี่เลยนะ
อุ๊ยคุณหมอคุณหมอสะ
เออ
อืม
พรึงมาก
ใช
ขอบคุณค่ะ
่ ถามถามคุณหมอก่อนในฐานะที่คุณหมอเป็นคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นิดนึงละกันมีลูกแล้วกี่คนคะ
หมอมีลูกแล้วสองคนค่ะ
สองคน
สองคนแต่ยังสวยขนาดนี้
สองคนแต่ยังเซียมากจริงๆ
เออขอบคุณค่ะ
เออ
เออ
เออ ต้องแอบถามนิดนึงว่ามีวิธีการดูแลตัวเองยังไง
ก็เอ่อส่วนใหญ่ใช้เวลากับการเลี้ยงลูกอะค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยตรงนี้แหละออกกำลังกาย
อ่า ใช่ค่ะ <laughs> การเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้เราได้ออกกำลังกายแล้วก็
เออ
อ่าฮะ
เอ่อใช้เวลาว่างดูแลตัวเองเล็กน้อยซะส่วนใหญ่
อืม
แสดงว่าคุณหมอเป็นคนที่ต้นทุนดีนั่นเองนะคะ
ใช่
<laughs> ใช่เดิมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยมีเนื้ออยู่แล้วอื
ใช่ อ๋อ
อืมแล้วก็ผิวดีมากๆอยู่
ม
ใช่ใช่ใช่เห็นเส้นเลือดเลย
แล้ว
เออ
<laughs> ทำงานหนัก
เออ อ่ะแต่วันนี้จริงๆแล้วที่เรามาคุยกับคุณหมออ้อนะคะไม่ใช่เรื่องความสวยความงามของตัวคุณหมอ
ใช่
แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำครัว
อื
ค่ะสำหรับ
เออ
ม
คุณแม่ที่มีลูกวิธีการเลี้ยงลูกยังไงดูแลลูกยังไงให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
โดยวิธีอาหารที่คุณหมอทำ
อืม
มันเลิศมาก ได้ทราบข่าวมาว่ามันเลิศมาก
อ่ะพอพอจะแนะนำได้ไหมคะว่าปกติแล้วเนี่ยคุณหมอทำอาหารประเภทไหนอะไรยังไงให้คุณลูกกินบ้าง
มันเลิศมาก อ่าปกติอ้อจะทำอาหารให้ลูกเองอะค่ะก็คือปกติจะไม่ค่อยเน้นให้เขาไปกินข้าวนอกบ้านเพราะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ว่าเอ่ออย่างที่เราทราบกันเด็ก เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเขาจะยังไตไม่แข็งแรง
ค่ะ
เราจะต้องเอ่อหลีกเลี่ยงพวกเกลือโซเดียมก็จะเอ่อไม่ใส่เกลือเลยไม่ปรุงรสเราจะเน้น
อืม
อ๋อ
รสชาติจากธรรมชาติ
อ๋อค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆเราไม่ได้ทำกับข้าวเพราะเป็นคุณหมอเราก็ยุ่งเนาะ
อื ม
ไม่ทำกับข้าวแต่ว่าพอมีลูกพอลูกหกเดือนต้องทานอาหารเสริมก็ต้องเข้าครัวเองแหละด้วยความที่
อืม ค่ะ
ว้าย
ว่าเป็นคุณหมอก็อยากให้ลูกได้สารอาหารครบถ้วนได้สิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เริ่มมาเข้าครัว
อ๋อ
เออ
ใช่แล้ว
ก่อนเราก่อนหน้านี้มีการศึกษามาก่อนหรือเปล่าว่าพัฒนาการของลูกเนี่ยตั้งแต่พอเข้าหกเดือนไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องเน้นอาหารประเภทไหนมากที่สุด
อืม อ๋อใช่เราต้องเป็นหมอเนาะเราก็ศึกษาก่อน <laughs> เราศึกษาก่อนเรารู้อยู่แล้ว
นี่แหละเป็นเป็นคุณหมอดีอย่างนี้นี่เองค่ะ
อ่ะใช่เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าน้องเนี่ยเริ่มหกเดือนต้องเริ่มทานอะไรบ้างทานอาหารประเภทไหนอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเออแรกๆก็เปิดหนังสือเปิดตำราก่อน
ค่ะ อ่า
อ่ะก็มาเริ่มเข้าครัวเลยลูกก็ไม่ทาน <laughs> คุณแม่ทำลูกไม่ทานแม่เลือกอย่างดีเลยผักสดเข้าแบบผักออร์แกนิก
โอ้โห
เนื้อหมูอะไรเงี้ยเลือกในห้างมาแบบเอสเพียวเบทาโก
เออ ค่ะ
ลูกไม่ทาน
ทำไมอ่ะแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เราทำ
อ้าว
อ๋อ
ยังไงล่ะคะ
ก็ ตอนแรกๆก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะทำยังไงดีก็เลยลองไป ก็หาข้อมูล
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบังเอิญว่าแรกๆลูกคนแรกเราเลี้ยงไม่เป็นใช่ไหมคะก็มีอาม่ามาช่วยเลี้ยง
อ๋
อืม
ปรากฏว่าอาหารที่อาม่าทำเนี่ย
อ
กิน
ลูกทาน
โอ้
เอ้ยสงสัยแม่ทำไม่อร่อย
อืม
คือเราก็ทำง่ายๆไงคะก็แบบก็เห็นเขาบอกว่าเอาข้าวมาต้มใช่ไหมคะใส่ผักลงไปไม่กี่อย่าง
เออ อืมอืมอืม เออ
แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปตามวัยนะคะหกเดือนอาจจะใส่แต่ผักอย่างเดียว
ค่ะ อ่า
เอ้ยทำไมมันไม่อร่อยหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ถามอาม่าว่าเคล็ดลับอาม่าคืออะไร
เออ
อืม
อาม่าก็บอกว่าอาม่าต้องเคี่ยวน้ำสต๊อกให้น้อง
อ๋
น้ำซุป
น้ำสต๊อก
น้ำซุปน้ำซุป
อน้ำซุป น้ำซุป
อาม่าตื่นมาเคี่ยวตอนตีสี่
โอ้โห
อาม่าตื่นมาเคี่ยวเองตอนลูกคนแรกอาม่ามาช่วยเลี้ยงมาเคี่ยวแล้วอาม่าใช้น้ำสต๊อกทำอาหาร
ตีสี่ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็อาม่าก็จะตุ๋นช้าๆใช้แก๊ส
โอ
ไอเราก็
ค่ะ
้
แม่แม่วัยรุ่นเนาะก็ตอนทำให้ลูกก็อนุกว่าใช้หม้อไฟฟ้า
ใช่ใช่ ค่ะ
ส่วนใหญ่คุณแม่มักจะใช้หม้อไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
เราก็ใส่ข้าวลงไปกลางคืนนะใส่ข้าวลงไปใส่ผักลงไปตอนเช้าก็มันก็นิ่มและให้ลูกทาน
อืม อืม
ไม่ทาน
อ่า
ลูกทานยากลูกคนแรกทานยากแม่แบบเครียด
อืม
ค่ะ
แล้วบังเอิญอาม่ามาช่วยเลี้ยงก็อาม่าก็ตื่นมาเคี่ยวน้ำสต๊อกแล้วก็เขาก็ตุ๋นข้าวเอาน้ำสต๊อกเนี่ยต้มข้าวให้น้อง
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เลยไปดูเคล็ดลับของอาม่าก็เลยรู้ว่าน้ำสต๊อกแล้วก็ไปศึกษาไป search ดูก็เลยพบว่าเนี่ยจริงๆในเมนูอาอาหารเด็กอะค่ะเขาก็จะแนะนำให้เราใช้น้ำสต๊อกอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า อ๋
อืม
น้ำสต๊อกในการทำอาหารให้น้องตอนแรกเราก็เออนึกว่าเพิ่มคุณค่าทางอาหาร
อ
อย่างเดียวแต่จริงๆแล้วน้ำสต๊อกเนี่ยนอกจากเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้น้องและมันเพิ่มรสชาติ
ค่ะ เพิ่ม
แต่อันนี้ประสบการณ์
อืม
รสชาติ
ตรงเลยเออเพิ่มรสชาติพอคุณอาม่าเอาน้ำสต๊อกมาทำก็น้องก็ทานแล้วเราก็เลยขอเหมือนพอเขาทำเสร็จก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้แล้วเราก็เอามาใช้น้องก็ทานเออเราก็เลยทำอาหารง่ายขึ้นเพราะว่าแรกๆเนี่ยเออถามเคล็ดลับอาม่ามาใช่ไหมคะเขาก็เคี่ยวนานนะเราก็ลองเคี่ยวดูพอเราเคี่ยวสองชั่วโมง
เออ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  ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
น้ำสต๊อกมันก็ยังใส
ค่ะ
พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำสต๊อกมันก็จะสีเข้มขึ้นแล้วก็
อืม
อืม
รสชาติมันก็หอมขึ้น
อุ้ย
อ่า
เริ่มอยากจะได้สูตรแล้วแย่ว่านะเดี๋ยวเราสามคนเนี่ยต้องไปเข้าครัวกันแล้วแหละ
ใช
ใช
่
เนาะดังนั้น่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปเข้าครัวกันนะคะ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซอส ชุดชั้นในวาโก้ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ ซึ่งช่วงนี้คุณหมอจะมาเฉลยความลับในการเคี่ยวน้ำสต๊อกระดับเทพ
เออ
น้ำสต๊อก
เออ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีใครแก้เลย
เมื่อกี้ฟังเมื่อกี้พูดอะไรนะ
น้ำสต๊อก
น้ำสต๊อป
อ๋อ น้ำสต๊อก
มันมันใกล้กันมากไง
<laughs> เอาแก้กันมาเอออ่ะ
เออ
คุณหมอแนะนำส่วนประกอบของน้ำสต๊อกให้นิดนึงค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำสต๊อกรสหมูนะคะเราจะใช้กระดูกเขาเรียกเอียเล้งอะค่ะเอ่อก็คือกระดูกส่วนหลัง
ค่ะ ค่ะ ภาษาจีน
ใช่ภาษาจีนภาษาจีนเป็นกระดูกส่วนหลังของเอ่อของหมู
ไม่ใช่ อ๋อภาษาจีน อ๋อ
อ่าเราเราก็จะเตรียมนะคะอันนี้เราต้องเอาไขสันหลังออก
อ๋อ
เอาไข่
นะคะ
เดี๋ยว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 ทำไมจะต้องเป็นกระดูกส่วนหลังทำไมไม่ใช้ส่วนหน้าส่วนอื่น
สันหลัง ส่วนอื่น
จริงๆใช้ได้หลายส่วนแต่ว่าส่วนนี้เป็นที่เขาเอามาต้มต้มน้ำซุปกันอยู่แล้ว
อ๋
อ๋
และจะมีกระดูกเอ่อ
อ
อ
หน้าขา
หน้าขาด้วย
สะอาด ใช่มีกระดูกหน้าขาเราสามารถเอามามาทำน้ำซุปได้เหมือนกันแต่อันนั้นจะมันนิดนึง
ค่ะ อ่
อ๋อ
อ่าแต่ก็จะให้ความหอมอีกอีกแบบ
า อ
อ่าแต่หมอืเลือกเป็นแค่กระดูก
ม
สันหลัง
ส่วนสันหลังใช่
ค่ะ
อืม
ก็จะมีไขกระดูกเอ้ยไขสันหลังอะนะคะ
อือหือ
อ่าฮะ
ต้องเอาออกไม่งั้นน้ำซุปเราจะเหม็น
อ่า
อ๋
อ๋อแล้วมันจะเป็น
อืมอันนี้เป็นเคล็ดลับ
อ
ไข่ขึ้นด้วยแหละ
อีกอันหนึ่ง
อือหือ
ใช่ต้องเอาออกอันนี้เขาเขาเอาออกแล้วนะขาวๆแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผักที่หมอใช้เนี่ยก็จะเลือกเอ่อมีทั้งหมดห้าชนิดนะคะก็จะ
อือหือ
ค่ะ
ได้แก่กะหล่ำปีไชเท้าข้าวโพดแครอทหัวหอม
ค่ะ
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 หัวหอมนี่ช่วยลดหวัดด้วยอ่า
แก้หวัดสำหรับเด็กๆ เพราะว่าเด็กๆภูมิต้านทานยังน้อยอยู่
ใช่ อ่าใช่วิธีทำก็ง่ายมากเลยคุณแม่ก็อันนี้ก็ปอกเปลือกล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนกระดูกเนี่ยก็เขาก็จะถ้าซื้อที่ตลาดเขาจะสับมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็ล้างให้สะอาด
ค่ะ
ล้างด้วยเกลือสักรอบหนึ่งแล้วก็ล้างน้ำเกลือออกล้างน้ำตามสองรอบเอาเกลือออก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะเราไม่เอาเกลือใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่บอกเอาไข่ออกเสร็จแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะเสร็จปุ๊บแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอาพอน้ำเดือดปุ๊บก็ใส่กระดูกหมูก่อน
อืม
พอกระดูกหมูใส่น้ำเดือดปุ๊บก็ใส่ผักทั้งหมดลงไป
คือลงไปพร้อมกันทีเดียว
ใช่
อ๋ออ่ะแล้วไม่มีอันไหนที่แบบว่าจะสุกก่อนสุกหลังไม่จะเป็นใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราเรา
เพราะเราเคี่ยว
อ๋อ
เคี่ยวไปอีกหกชั่วโมงทุกอย่างจะสุกแล้วก็
เออ
นิ่มใช่แหละ
ลง อาใช่ทุกอย่างจะนิ่มเละอยู่ในหม้อเลยทีเดียวอ่า
อ๋อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาน้ำสต๊อกเสร็จแล้วเนี่ยเราไอ้พวกแกนของข้าวโพดอย่างนี้ล่ะคะ
เราก็ก็เอาออกเรากรองออกหมด
ก็ไม่เป็นไรนะ
อ๋อกรอง
เราใช้ผ้าขาวบางกรอง
อ๋
อืม
ใช่ต้องกรองเอาแต่น้ำ
อ
อืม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 
ก็จะได้เป็นน้ำสต๊อกส่วนไอ้พวกนี้ทั้งหมดก็ถ้าเคี่ยวหกชั่วโมงแล้วเนี่ยปกติที่บ้านไม่มีใครกินแล้วค่ะมัน มัน
มันเละไป
ไม่ใช่เออมันจืด
อ๋อ
เพราะว่าอย่างที่บอกเคี่ยวจนความหวานแล้วรสชาติทุกอย่างมันลงไปอยู่ในน้ำแล้ว
อ๋อคือเนื้อเนี่ย่มันจะรสชาติหายไปหมดแล้วเพราะมันละลายไปอยู่ในน้ำหมด
ใช ใช่ ถูกส่วนอันนี้ก็จะเหลือเป็นกระดูกแบบเป็นเศษๆเลย
อืม ค่ะ
โอ้โห
แทบจะแทะไม่ได้เลยทีเดียว
เพราะว่าจะเหลือแต่กระดูกจริงๆ
ใช่
ใช
โอ้โ
่
อืม
หไม่น่าล่ะมันเลยอร่อยแล้วก็เต็มไปด้วยสารอาหาร
เออ
ใช
ใช่ใช่อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการเลยเนาะ
่ อ่า ได้ค่ะ
โอเค
แทนแทนแท
นี
น่
เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากเคี่ยวมาหกชั่วโมงนะคะเราย้อนเวลาปุ๊บ
เออ อ่ะมา
เรียบร้อยอ่ะ
ลองชิมหน่อยอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าฉันเป็นเด็กเนี่ยฉันจะรู้สึกยังไงบ้าง
ถูกต้อง
แต่ตอนเป็นเด็ก
ร้อนนะคะอืม
ร้อนฮะ
เรื่องกินขอให้บอกนะคะเราสองคนพร้อมมากจริงๆอะไรคะอันนี้คือทำอะไร
อืม ทำพิธีก่อน
เฮ้ยได้กลิ่นหอมมากเลยนะ
หอมสิ
เออหอมจริงจังมากเลยอะ
เธอไม่เห็นเหรอฉันจับช้อนเร็วคนแรกเลย
อือหือเฮ้ย หอมจริง
เป็นไงคะ
หอมเข้าใจเลยอะ แต่ว่าแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าเปรี้ยวหวาน
อืม
เออ
มันเค็มแต่มันหอม
ใช่ใช่
อืม
โดยเฉพาะข้าวโพดนี่แบบนำเลยอะ
อ้าวเหรอคะ
ใช่อร่อยมีความดี
อืม ความหอมมีความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันลึกซึ้งอ่ะแต่พูดยังไงดีอ่ะ
มันลึกซึ้ง
คือมันมันจะแบบว่าปลายลิ้นอ่ะมันจะเป็นเป็นกลิ่นมันจะอยู่ปลายลิ้น
อืม
อื
คือมันจะไม่ได้แบบ
ม
แบบอึกทีเดียวเราได้กลิ่นอ่ะมันจะแบบติดอยู่ปลายลิ้นอ่ะ
ใช
แล้วก็เราก็จะไม่ชวนเราก็เออขอชิมอีกคำหนึ่ง
่ นั่นไง
<laughs> อะไรประมาณนี้
ก็ เรียกได้ว่ารสชาติดีแล้วก็อร่อยโดยเฉพาะสำหรับเด็กน้อยเด็กน้อยเนี่ยจะเป็นอะไรที่อาจจะเป็นข้าวผ้าขาวบริสุทธิ์
อืม
ใช่
ซึ่งยังไม่เคยกินอะไรที่มันอร่อยมากและเต็มไปด้วยผงชูรสเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าในโลกนี้มีสิ่งที่อร่อยกว่านี้ก็คือผงชูรส
อืม อืม
ผงชูรส
จริงๆเขาอาจจะไม่รู้ไงดังนั้นอย่างเงี้ยสำหรับเด็กยายคิดว่ามันทำมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเจริญอาหารแล้วก็รับประทานได้มากขึ้น
อืม เอออร่อยจริงหอมจริงๆพูดเลยรู้แล้วว่าทำไมคุณลูกคุณคุณลูกติดใจฝีมืออาม่า
อืม
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเสน่ห์ปลายจวักของกลิ่นหอมๆเนี่ยแหละ
เออ โอเคเราก็ได้รับรู้วิธีการในการทำน้ำสต๊อกจากคุณหมออ้อเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยอะไรกันเพิ่มเติมอย่าพลาดค่ะ
รายการ Everything Jingle Bell ก็มีข่าวดีๆมาฝากน้องๆค่ะ ตอนนี้นะคะทางสหพัฒน์ค่ะเตรียมจัดทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยครั้งที่ สิบเก้า ค่ะ ซึ่งชูจุดเด่นติวเข้มทุกวิชายกทัพอาจารย์ดังเจาะลึกทุกสนามสอบกัน พร้อมถ่ายทอดสดผ่านบอร์ดแบนด์ไปทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับโครงการทบทวนความรู้กับสหพัฒน์ครั้งที่ สิบเก้า นี้นะคะ เตรียมจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะโดยเป็นการจัดการเรียนการสอนพร้อมกันทั้ง สี่ ภาคนะคะ สี่ มหาวิทยาลัยด้วยกันได้แก่ภาคกลางที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ภาคเหนือที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น และภาคใต้ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ส่วนในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะคะ เป็นการติวพิเศษเฉพาะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยจะมีการถ่ายทอดสดการสอนตลอดทั้ง เจ็ด วัน ผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ไปยังโรงเรียนและมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมโครงการใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ จุดเด่นนะคะ เพื่อพัฒนาให้หลักสูตรเนี่ยมีความเข้มข้นทันสมัยครอบคลุมทุกวิชาทั้ง โอ เน็ต แกต แพด นะคะ และวิชาสามัญ เก้า วิชาด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังมีอาจารย์ที่เป็นติวเตอร์จากสถาบันชั้นนำทั้ง สามสิบเก้า ท่าน อาทินะคะ ครูพี่แนน อริสรา ครูพี่กิฟต์จาก N Concept นะคะ พี่โหน่ง พี่เต๋อ พี่วิเวียนจาก On Demand นะคะ พี่เอ พี่ก๊อฟ พี่ฟาร์มจาก บี วาย The Brain นะคะ แล้วก็อาจารย์อนุวัฒน์ อาจารย์ชัยจาก Pinnacle นะคะ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สาธิตา จากสถาบันภาษาจุฬา แล้วก็ยังมีอาจารย์พยุงศักดิ์และอาจารย์สุภชัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะ น้องๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาตอนปลาย ต้องการจะเตรียมความพร้อมกับโครงการทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับสหพัฒน์ครั้งที่ สิบเก้า นี้ สามารถเข้าร่วมได้นะคะ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สหพัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท สองสี่เจ็ดเฟรนด์ ดอท เน็ต ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะสนับสนุนโดยกางเกงยีน Maximus บี เอส ซี International Arrow
อ่ะก็เรียกได้ว่าได้น้ำสต๊อกดีๆเอาไว้ให้ลูกรับประทานแล้วทีนี้อยากจะทราบนิดนึงว่าน้ำสต๊อกเนี่ยมีกี่ชนิดคะ
เออจริงๆแล้วน้ำสต๊อกเนี่ยมีหลายชนิดค่ะ
ค่ะ
แบ่งออกง่ายๆมีสองชนิดก็คือเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
brown stock กับ white stock
ค่ะ
แต่ส่วนก็คือ
คือ
brown stock คือเขาจะเอาเอากระดูกหมูเนี่ยไปอบก่อนแล้วค่อยมาให้มันหอมแล้วก็เอามาต้มแต่ถ้าเป็น
อ๋อ ค่ะ
white stock ก็คืออย่างที่เราทำกันเมื่อกี้ก็คือต้มไปเลยเป็นน้ำซุปใสแล้วเขาก็จะแบ่งตามชื่อเรียกว่าเป็นซุปไก่ซุปเอ่อหมู
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
รสปลารสผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบ่งตามชนิดที่เราเอามาทำ
อ่า
อื
ใช
อ๋อ
ม่
แล้วอย่างนี้มีวิธีการเก็บรักษาน้ำสต๊อกยังไงบ้าง
เอ่อคือน้ำสต๊อกเนี่ยเก็บง่ายค่ะก็คือพอเรากรองได้เป็นน้ำแล้วค่ะเราก็แช่ฟรีซ
ค่ะ อืม
อืม
อ๋อแช่ฟรีซเหมือนเหมือนเวลาเราปั๊มนมแล้วก็แช่ฟรีซเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ
ปกติคือ อ่ะใช่ใส่ถุงอย่างเงี้ยค่ะปิดให้สนิทแล้วก็แช่ฟรีซแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ด้วยที่เอ่อปกติเราทำอะค่ะเราต้องรอให้มันเย็นก่อนแล้วเราก็เข้าเอาเข้าช่องฟรีซจะเก็บอยู่
อืม
ค่ะ
ได้ประมาณสองสัปดาห์
สอง
ค่ะ
คุณแม่ควรจะใช้ให้หมดใช่เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการพาสเจอไรส์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
สัปดาห์ อืม
ค่ะ
ค่ะมันอาจจะมีแบบเอ่อ
ค่ะ
แบคทีเรีย
แบคทีเรียเติบโตนิดหน่อยระหว่างที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บได้ประมาณสองสัปดาห์
อืม อ๋อ
อืม
อืม
แล้วประโยชน์ของน้ำสต๊อกแต่ละชนิดล่ะคะ
ประโยชน์ของน้ำสต๊อกเนี่ยก็คือจริงๆอย่างที่ที่หมอเกริ่นไปแล้วค่ะตอนแรกคือมันช่วยทำให้มันมีรสชาติทำให้เราทานอาหารได้อร่อยขึ้นเหมือนเวลาเราทานซุปที่เขาเคี่ยวมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
อ่ามันก็จะช่วยให้เราแบบทานอร่อยอันที่สองก็คือการที่เราต้องเคี่ยวนานเนี่ยจะทำให้ได้สารอาหาร
อ่า อืม
พวกแคลเซียมโปรตีนจากไขกระดูกนะคะอ่า
อ๋อก็คือเหมือนกับเอ่อพวกเนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะออกพวกพวกเขาเรียกว่าอะไรสารอาหารมันก็จะออกมาในน้ำซุป่
ใช ใช่
อ๋อแต่ว่าเด็กๆเขาจะแบบกินเป็นชิ้นๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือกระเพาะเขาเล็กอะค่ะถ้าเราทานแบบเอ่อเป็นชิ้นๆเยอะๆเงี้ยเขาก็จะแบบท้องอืด
อ่าอ่าอา
อืม
อ๋อคือยังไม่ย่อยคือกระเพาะยังไม่แข็งแรง
อ่าใช่แต่ว่าน้ำซุปเนี่ยคือเราเหมือนเราเอาใช้ความร้อนเอา
อืม
ค่ะ
สกัดสารอาหารลงมาอยู่ในน้ำอยู่แล้วน้องเขาก็จะได้สารอาหารในน้ำไปด้วยก็คือในนั้นก็จะมีผักน้องก็จะมีวิตามินที่ทนความร้อนอ่าน้องเขาก็จะได้แล้วก็มีโปรตีนแคลเซียมอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็มีไขมันที่ได้จากผักเอ้ยใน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 
อืม อ๋อ อ๋อ
เนื้อสัตว์
ไขกระดูกใช่
กลับมาที่น้ำสต๊อกกันดีกว่าทีนี้บังเอิญว่าคุณหมอเนี่ยก็รู้สึกว่าฝีมือทำน้ำสต๊อกของตัวเองไม่ธรรมดาคุณหมอก็เลยแอบแอบมีจำหน่ายด้วยสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีเวลามาเคี่ยวน้ำสต๊อกเองแล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพของลูกๆเอาคุณหมอลองฝากร้านได้เลย
<laughs> อ่า ใช่ ได้ก็คือเอ่อที่หมอที่มาของน้ำสต๊อกของหมอเล่านิดนึงละกันก็
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเนี่ยเราไม่มีเวลาหมอก็เป็นหมอเหมือนกันก็เลยทำงานก็จะไม่มีเวลาเคี่ยวก็คิดว่าน่าจะมีคุณแม่ที่ไม่มีเวลาเหมือนกันแต่ว่าอยากจะได้สิ่งที่ดีให้ลูกก็คือเอ่ออยากให้น้องได้ทานอร่อยแล้วก็ทานอาหารได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ใช่ก็เริ่มมาจากคนใกล้ๆตัวเนี่ยมาขอขอแบ่งไปหมอก็เลย
อืม
อืม
ลองทำเป็นเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคุณแม่มาติดตามแล้วก็มาซื้อใช่
อื มเป็นแฟนเพจแฟนเพจชื่ออะไรคะ
อืม
เขาชื่อหอมกุ่นเบบี้สต็อกค่ะ
น่ารักอ่ะคือแบบเราเคี่ยว
โอ้ เออหอมกรุ่น
หอมกรุ่นคุณแม่ซดเองหมดค่ะ
ใช่
อุ้ยแต่แต่แต่คุณแม่กินได้ปะคุณแม่
<laughs> ที่บ้านใช้ คุณแม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ทานได้
โอ้ย
ก็จะมีเอ่อคนใกล้ตัวที่เป็นผู้ใหญ่อายุเยอะเพราะว่าคนแก่เนาะก็ทานโซเดียมเยอะไม่ได้เหมือนกัน
เออ อืม ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช่ก็จะเอาไปใช้เป็นน้ำเป็นน้ำซุปเป็นน้ำสต๊อกอะไรเป็นเขาเรียกทำ
เออ
อืม
แกงจืดให้ให้คนมีอายุก็ได้
อ๋อ
อืม
ผู้ใหญ่ทานคลีนก็ทานได้ค่ะของ
เออ
ที่หมอทำเนี่ยหมอตั้งใจทำสำหรับเด็กคือเราไม่ใส่เกลือไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ค่ะ อืม
นะคะแล้วเราก็ ด้วยความที่ว่าคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาหมอก็เลยทำเป็นพาสเจอไรส์เพื่อให้อายุการใช้งานมันเก็บได้นานขึ้น
เป็นกี่เดือน
หก เดือน
อุ้ยดีอ่ะ
หก
ใช่
ซื้อที
เดือน
ตอนนี้พัฒนาเป็นหก
เดียวรู้เรื่อง
เดือนก็คือเก็บช่องฟรีซได้เลย
เออ
แต่ต้อง
อืม
ค่ะ
เป็นช่องฟรีซสองประตูขึ้นไป
สองประตูขึ้นไป
ใช่
นี่นี่รถหรือตู้เย็นกัน <laughs> ส่งประตูสามประตู
<laughs> สองประตู
สองประตูขึ้นไป
ได้
เดี๋ยวก่อนคุณหมอเอามาด้วยหรือเปล่าวะ
เออ
เอามาค่ะ
เออ
อยากเห็นนะมาแล
คุณหมอเอามา
นี
อ่
้
่
วน้ำสต๊อกมีไก่
า
มีหมู
ใช่มีไก่กับ
ใช่
นั่นเอง
หมูค่ะ ตอนนี้มีไก่กับหมูใช่
มีไก่กับหมูสองรสตอนนี้ยังยังมีสองรสอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหน่า
ค่ะ
ค่ะ
รักมากหน้าตาน่าทานอันนี้คือแพ็คหนึ่งเนี่ยทานได้ประมาณกี่กี่มื้อคะ
ใช่ กิน ทำได้ประมาณ สามถึงสี่ มื้อค่ะ
สามก็ประมาณวันหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถุงหนึ่งเนี่ยสำหรับวันหนึ่งเลย
อ
อืม
ื
เออเนาะ
ม
คุณแม่ก็ตอนเช้าก็ต้มข้าวใส่น้ำสต๊อกใส่ผักหน่อยหนึ่ง
เออเออ เออ
กินได้สามมื้อยาวทั้งวัน
เลิศ
คือหมอทำแบบนี้แล้วก็ใส่ก็เอามือเอาหม้อหม้อที่ต้มแล้วค่ะก็แบ่งใส่ถ้วยแช่ตู้เย็นไว้ก็แบ่งน้อง
เออ ค่ะ
อืม
ทานใช่ค่ะ
อ่ะก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะหอมกรุ่น Baby Stock นั่นเอง
สำหรับวันนี้นะคะทางรายการ Everything Jingle Bell ก็ขอขอบคุณคุณหมออ้อมอย่างสูงค
ขอบคุณค่ะ
ขอบ่คุณนะคะ
ะ โอ้โห
เรียกได้ว่าได้ทั้งสาระแล้วก็ความรู้มากมายเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเป็นคุณแม่หรือคุณเม่มือใหม่นะคะ
ใช่แล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Everything Jingle Bell ก็หมดเวลาลงแล้วเสียดายจังเลยอะมีเวลาน้อยเหลือเกิน
ใช่ค่ะ ค่ะ จะเจอกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดโมงเช้า
ทาง เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
Loving you is easy, you're amazing. Feel like I could laugh or I could cry. Loving you is cushy, you're so handsome.
Munk Production.
Please take a bite of my.